อืมอืม นี่เดี๋ยวโกะเล่นรถอยู่นะเพื่อนๆเป็นเรือขนรถนะเพื่อนๆดูสิ นี่คล้ายๆกับรถขนรถนะเพื่อนๆแต่ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเรือ ต้องหาอะไรมาใส่ โอ้โหเจอกล้องเลย <coughs> หาลูกแชะแชะ ซูเบาลุนี่ เอาใส่ไปเลย เฮ้ยเสร็จพอดีเลย
จ๊ะเอ๋
โอ้โหพี่แอมได้อุปกรณ์เครื่องมือมาเหรอ
ไม่ใช่ครับน้องโก๊ะนี่มันกล่อง ดี ไอ วาย
หืมมัน ดี ไอ วาย ยังไง
อ่ะเดี๋ยวน้องโก๊ะก็รู้แต่ถ้าโก๊ะไม่อยากรู้อ่ะน้องโก๊ะต้องมาเล่นกับพี่แอม
โอ้ก็น้องโกจะเล่นรถนะพี่แอม
น่ะอีกแล้วน้องโก๊ะทีพี่ยังเล่นกับน้องโก๊ะเลยรถน่ะ
โอ้ก็ได้ไหนไหนมันคืออะไร
มาดูมาดูมาดู เปิด แดมแดมแดม
ว้าว
นี่มันไม่ใช่กล่องเครื่องมือแต่มันคือกล่อง ดี ไอ วาย ทำพวงกุญแจ นี่มันจะมีครีมแบบนี้นะเพื่อนๆกิ๊บแล้วก็เอาครีมมาบีบทำเป็นกิ๊บติดผมสวยๆน่ารักน่ารัก
ทำ แล้วกิฟนี่คืออะไร อ๋อ อ๋อ โอเค
มาทำกันเลยครับน้องโก๊ะ
โอ้โห แผ่นอะคริลิกเหรอพี่แอม
ใช่ นี่เป็นแผ่นอะคริลิกนะเพื่อนๆ
วิสวยมากดูสิ ว้าวเป็นสีเรนโบว์
นี่
อืม
แผ่นอะคริลิก
และนี่คืออะไรอ่ะพี่แอมหลอดๆแบบนี้อ่ะ
เป็นครีมเอาไว้บีบใส่แผ่นอะคริลิกครับ
อ๋อ
พี่จะเอาแบบสี่เหลี่ยมนะ นี่
เป็นครีม น้องโก้ว่าน้องโก้จะเอาแผ่นนี้ นี่เป็นอย่างนี้เลยคล้ายๆแบบสี่เหลี่ยมก้อนเมฆก้อนเมฆ
นี่ดึงอันนี้ออกด้วย เดี๋ยวพี่แอมติดสติกเกอร์ก่อน
ต้องดึงอีกข้างออกไหมพี่แอม
แล้วแต่เลยจะดึงออกก่อนเลยก็ได้ นี่พี่แอมจะติดสติกเกอร์ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็เอาไว้บีบครีม เด็กผู้หญิง
เฮ้ยใสเจ๋วเลย ดูสิ เป็นแว่นได้เลยดูสิ โกะว่าน้องโกะจะบีบครีม
บีบเลยเหรอ
ใช่แล้วหัวมแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างพี่แอม
หัวบีบมันอยู่ด้านล่าง โอเค
น้องโกต้องค้นหาใช่อย่างนี้ไหมครับพี่แอม
ใช่ครับ เออ นั่นแหละครับน้องโกะ
บีบปลี
นี่น้องโก๊ะบีบแล้ว
อย่างนี้เลย
โอ้โห พี่แอมจะบีบแล้วนะ เหมือนบีบเค้กบีบครีมเค้ก ต่อไปเลือกตุ๊กตาเลซี่มาติด
ลูกโก้ขออันนี้ได้ไหม
ได้ครับนี่ มีหลายแบบ เอาแบบไหนดีนะ
นี่เป็นอย่างนี้เลยอุ้ยน้องน่ารักมาก
<laughs> น่ารักใช่ไหม
ใช่
ดูผึ้งสิ
นี่ผึ้ง
มีแต่น่ารักน่ารัก
แล้วก็มาติดเหรอครับ
ใช่เอาไปติดเลย
ชืบ นี
น้องโก๊ะรูใส่โซ่ไข่ปลาอยู่นี้แต่น้องโก๊ะไปติดตรงนี้
่ อืม
ถ้าเวลาใส่โซ่ไข่ปลามันต้องอยู่อย่างนี้ น้องโก๊ะติดกับด้าน
มีแอมพลิกกันหน่อย
พลิกยังไง
พลิกให้ตัว อันนั้นอ่ะมัน
กลับด้านอย่างนี้เหรอ โอเคน้องโก๊ะได้ไหม
ได้ครับ
โอเคอ่ะ พี่แอมเป็นเลือกเป็นน้องแคนดี้หมี
จึ๊บ
นี่ แล้วก็เอา กบเคโล นี่ โอเคนี่ใส่ไข่มุก นี่ของพี่แอมเสร็จแล้วเพื่อนๆสีชมพู สวยไหมเพื่อนๆ
นี่น้องโก๊ะก็เสร็จแล้วเหมือนกันนี่เป็นอย่างนี้เลย
โอเค
โอเครอมันแห้ง
ต่อไปทำกิฟต์คนละหนึ่งชิ้นนะครับ
โอเคครับนี่น้องโก๊ะจะเอาอันนี้สีชมพู
พี่แอมจะเอาสีเขียว
หาหัวก่อน
หาหัว สีเขียว ดึงอันนี้ออก พี่แอมจะใส่หัวเดิม ดูซิสีมันจะเป็นยังไง
สีมันก็ปนสิพี่แอม
อ่ะบีบเลย จึ๊บ นี่น้องโก๊ะ
เป็นไง โอ้โหสีสวยอยู่นะ
สวยอยู่นะ นี่สีแบบมันไล่ไล่กัน แล้วก็ติด
อืมอืม
นี่
ยาวเกินไป
โอ้โห
ยาวเกินไป
ยาวเกิน
ปกติน้องโก้เห็นเขาทำที่มันสั้นๆ บีบไปเลยอ่ะ
แล้วก็สับปะรดมันสีมันเหมือนกันเกินอันนี้ดีกว่า
พี่แอม
ครับ
ถ้าเละแบบนี้มั่น
นี เสร็จแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนี่
ถ้าเละแบบนี้มันสา
เสร็จแล้วของพี่แอมเสร็จแล้ว
ถ้าเลอะแบบนี้มันสามารถปาดได้ไหม
ปาดยังไงอ่ะน้องโก๊ะมันจะปาดยังไงอ่ะครับ
ดูน้องโกจะเอาคุโรมิโดนัท
โรมิโดนัทติดเลย
นี่
โอ้โห น้องโก๊ะบีบครีมล้นจนมันเปื้อนอันนี้แล้วเนี่ย
โอ้โอ
เอาอีกไหม
เอา
ตรงนี้ก็มีนะ นี่มีคุกกี้ โอ้โหน้องโก๊ะ สองตัวก็ได้นะอันนี้น้องโก๊ะทำแบบเละมากเพื่อนๆดูสิ เละเป็นโจ๊กเลยอะ
แล้วไหลมาตลอดทาง
เราไหลมาตลอดทาง
โอ้
<laughs> มาดูผลงานกันค่ะเพื่อนๆสองอันนี้เป็นของน้องโก๊ะนะก็จะเละๆหน่อยนะเป็นฝีมือของตัวเองส่วนของอันนี้ก็เป็นฝีมือของพี่แอมสวยไหมน้องโก๊ะ
สวยมากครับเมื่อแต่เมื่อแต่ก่อนพี่แอมเคยมีเอ่อเซ็ตน้อยๆนะเพื่อนๆแล้วพี่แอมก็ทำไปขาย
เซตเล็กๆอ่าพี่แอมก็ทำไปขายแล้วก็เอาตังค์ที่ขายได้นะมาซื้อเซตนี้นะคะเพื่อนๆอ่าเก็บเงินมาซื้อเซตนี้เลยนะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
บายบาย
พี่แอมทำต่อก่อนนะ